สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดสาระฝึกศรีวิชัยวิสาร จะมานำเสนอเรื่องหนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราก็คือสบู่นมสดค่ะ
สำหรับวัสดุอุปกรณ์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง กลีเซอรีน สอง น้ำนมสด สาม น้ำมันหอมระเหย สี่ แอลกอฮอล์ ห้า แม่พิมพ์ หก ฟิล์มถนอมอาหาร และเจ็ดจะเป็นกล่องค่ะ แล้วก็แปดและแปดก็จะมี อุปกรณ์ทำสบู่ค่ะ
อ่าวิธีการทำนะคะหนึ่งหั่นกลีเซอรีนเป็นชิ้นเล็กๆ สองต้มนมเพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ สามต้มน้ำเพื่อตุ๋นกลีเซอรีนค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะนำกลีเซอรีนมาละลายค่ะในการตุ๋น เมื่อกลีเซอรีนละลายแล้วเราก็จะนำนมมาใส่กับกลีเซอรีนสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันเสร็จแล้วก็นำเครื่องที่เราตุ๋นเสร็จที่นำมาผสมกันแล้วก็เอามาไว้ที่ เอามาตั้งไว้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอมระเหยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ส่วนผสมที่คนกันเสร็จแล้วเราก็เอามาตั้งแล้วก็เอามาเทใส่แม่พิมพ์ ในระหว่างที่รอให้สบู่แข็งตัวนะคะ เราก็จะมาตัดกล่องใส่สบู่กันนะคะ
อืม ดีค่ะ อืม มันเป็นมุกค่ะโอเค
เมื่อเราพับแบบนี้เมื่อเราพับเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้รูปแบบนี้นะคะ เมื่อสบู่เริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ เราก็จะนำสบู่มาซีลค่ะ ค่ะ เมื่อเราซีลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่กล่องค่ะ แล้วก็พับให้เรียบร้อย นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ